กลับมาอยู่กันที่ฮอลแลนด์นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่สวนดอกไม้ทุ่งทิวลิปนะคะ ซึ่งเราจองไว้แล้วนะคะ ชื่อเคนเคนฮอฟฮอลแลนด์ คือมันเป็นสวนดอกไม้ชื่อดังอะถ้าใครจะมาดูทิวลิปที่ฮอลแลนด์ก็ต้องไปสวนนี้นะคะ แต่ว่าก็ได้ดูไว้สองก็ดูไว้สองสามสวนนะคะ คือถ้าสมมติไปที่นี่แล้วแบบมันไม่จึ้งมันแบบไม่ มันวุ่นวายมาก ตรงข้างๆไอฮอฟเนี่ยซ้ายขวามันมีสวน local local อยู่เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าอันนี้มันก็แบบเก่าแก่เนาะแบบว่าเนี่ยเปิดมา เจ็ดสิบห้า ปีแล้วเนี่ยค่ะที่เนี่ยค่ะ ไปก็เดี๋ยวเราขับรถออกไปกันนะคะ หลังจากที่เราออกจากบ้านมานะคะเราก็ขับรถจากบ้านเราเนี่ยมาถึงสวนประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นดอกทิวลิปแล้ว นี่ดูสิ เห็นไหมเหลืองๆขาวๆแต่ตรงนี้ไม่ออกดอกดีเท่าไหร่เลยเขาเก็บไปแล้วเนาะ แล้วมั้ง ฝั่งนู้นสีแดง ก็ขับรถไป slow life นะคะที่นี่
รถติดมากเลยอะ
ถึงหน้าที่แหล่งท่องเที่ยวแล้วนะ นี่ไง คูเคนฮอฟเรามาที่นี่กันค่ะ คูเคนฮอฟ โห นึกว่าวันจันทร์วันธรรมดาคนจะน้อย ที่จอดรถแบบจะเต็มแล้วอะดูดิ ใครบอกคนน้อยวะ เออ เต็มอะ นึกว่าคนจะน้อยฮะ
เหี่ยวหมดแล้ว
เหี่ยว เคนคูฮอฟทางเข้าเป็นอย่างนี้จ้า
บาทไทยเหรอ
Buy your ticket online online ticket ticket ออนไลน์ฮะ
Zeven mensen?
นี่เข้ามา มีหลายโซนมาก Quick this is the map. Where is the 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 bicycle that we rent?
Uh, should be at the entrance here.
ไปไป เราจะเดินยังไงดีนนท์
Ooh, the orange one.
ที่เป็นแบบริมริม น่าจะฝั่งนี้ไหม เออแต่ฝั่งนี้ต้นไม้ก็สวยกันค่ะ เรามารูนี้ดีกว่าค่ะ มีดอกทิวลิปเยอะด้วยคนดูน้อย คนดูหน่อย
มึงแล้วดูผัวทุกคนคือได้ต้องมุมเดียวกันด้วยนะเนี่ยทุกคนต้องกดต่ำเหมือนกันหมดเลย
อืม ก็ถ่ายให้เมียเนาะ ก็ถ้าไม่พอใจมากก็ไม่ต้องมีเมียไม่ต้องพาเมียมา ถ้าไม่อยากถ่ายรูปให้ก็ความสุขของเขาเนาะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ความสุขของผัว กูรับประกันเลย
เขาเขียนว่า Giant Orange Sunshine เหมือนทิวลิปทุกอันมีชื่อหมดเลยนะคะ อันนี้ชื่อ Malibu Mixture เขาก็จัดสวยนะ
เมน
อืมแต่มันเหม็น คือดอกไม้ฝรั่งอะค่ะ มันใหญ่ มันสวยสีมันจึ้ง แต่กลิ่นมันไม่ได้หอมแบบมะลิบ้านเราหรือชมนงชมนาทบ้านเราคือกลิ่นมันไม่ได้หอมหอมแบบบ้านเราบ้านเราอะดอกอาจจะแบบไม่ใหญ่ไม่จึ้งไม่ดูเป็นพลาสติกเท่าเนี้ย อันเนี้ยดอกจริงแต่ดูเป็นพลาสติก แต่ว่ากลิ่นไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ นะคะ โอ้ยมีในข้างในด้วย ในโดมแก้วก็มีให้ดู นนท์ก็อ่านผิดปะ D I C K
นาซีซัส
Dick
ไม่
มันเขียนว่า D I C K
ดิกวีดินเป็นภาษาของเขาแต่อันนี้คือดอกนาซิซัสที่ขึ้นตามริมแม่น้ำเท่านั้น
อ่า
นี่คือไอ้ดอกของตัวเองอะ เจอได้มากที่สุดที่กรีก
ว้าวฝูงดอกไม้
นี่ชอบอันนี้มากเลยอ่ะเนี่ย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 โอ้โห
รอบๆ Glass House นะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้า Glass House ข้างในก็จะเป็นดอก แต่เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปอีกทีนึงนะคะ รอบๆ Glass House ก็คือหอมของกินมาก ก็คือมีแบบร้านช็อกโกแลต ร้านพิซซ่า ร้านสมูทตี้นะคะ ของกินหลายอย่างให้ได้เลือกกินกันนะคะ
เรากำลังจะไป กังหันลม
ใช
แต่ปรากฏว่าไม่รู้ใช่กังหันที่กัดอยากไปหรือเปล่าอะนะ
่ อืมแต่มาเขียนว่า windmill ก็
เฮ้ย
ไปก่อน
เป็นไงไหมโอ้ยน่าเล่นมากเลย
เด็กมันเล่นกันอยู่นะคะ มาอยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัวไม่ได้เดิน เดิน เดินฉ่ำ
แต่อยู่ฟินแลนด์ไม่ได้เดินเลยนะ ไม่อยากเดินด้วย
ฟินแลนด์เดินไม่ไหว หนาว ใช่ไหมคะ นี่เรามาถึงจุด
ไฮไลเตอร์
ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ทิวลิปกับกังหัน
แล้วเราจะถ่ายยังไงเนี่ยเมื่อ
โคตร โคตร tropical
มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็น
มันไม่มีแนวตรงๆให้ถ่ายรูปเนาะ
ในรูปคือทิวลิปเต็มทุ่งเลยไม่ใช่เหรอ
เออ
เขาไปถ่ายจากฝั่งนู้นด้วยอย่างนี้แล้วกังหันกลับหลังปะ
เหรอ
ไม่ใช่มั้งที่รัก
แง่
ขอดูรูปตัวอย่างหน่อย
ตอนนี้ก็คือพยายามถ่ายรูปกับมุมนี้มากนะคะ เดี๋ยวดูว่าจะถ่ายรอดไหม ตรงไหนคะ ไปไปแอ่งนู้นเหรอคะ มันบอกสวยเลย มันบอกว่าสวยเลยมาดู ตอนนี้เราก็เดินมาถึงตรง windmill เสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปดูใน glass house กัน คือต้องบอกว่าที่เนี่ยค่ะ มันมันคือแบบทุกที่คือถ่ายรูปได้หมด คือดอกไม้ทุกที่คือถ่ายได้หมด
มนุษย์ป้าชอบถูกใจสิ่งนี้
แล้ว เออคือใครใครดูคลิปแล้วแบบเออมีพ่อแม่ที่เขาแบบชอบส่งรูปดอกไม้นะ ถ้าคุณพาเขามาต้องจึ้งมากๆคือ
ได้เป็นล้านรูปอ่ะ
คืออากาศมันดี คือตอนนี้อากาศประมาณแบบสิบห้าองศา ซึ่งแบบเย็นๆนะคะ แล้วก็แบบเออ โอเคอะก็คือถ่ายรูปดอกไม้เดิน ถ้าสวมาคืออยู่ได้ทั้งวันอะคือกัดไม่ได้บอกว่าแบบไม่ดีนะ แต่กัดบอกว่าแบบถ้าอย่างเราเงี้ยอย่างกัดเนี่ยเดินชั่วโมงสองชั่วโมงก็พอละ เพราะว่าเราก็แบบพอมันเยอะมันก็เอียนอะเนาะ แต่ถ้าแบบผู้ใหญ่เขาก็แบบเออเดินดูดอกไม้ถ่ายรูป น้องเน่งน้องเน่งไป
ชอบดอกเนี้ย
เออ
เนี่ย ดอกเนี้ย
ดูสิครับ
เหมือนพวกระฆังทองวะ
ถ่ายไป ให้จุใจ นี่นะคะ วิววิวอะไรไม่รู้เป็น glass house เฮ้ย glass house ดูเป็นดอกใหญ่นะ โห ดอกใหญ่จริง
วันนี้น่าถ่ายรูปจริงว่ะ
ในนี้ดอกใหญ่มากทุกคน
สวยด้วย
ใหญ่จริง
ต้องหาดอกดีๆ
นี่ติงเมือง มีมุมถ่ายรูปด้วย ไปดูตรงคำว่า love ตรงนั้นกัน
แป๊บนึง
เหมือนกับว่าใน glass house เนี่ยเป็นแบบ
เดี๋ยวนนท์จะทำอะไรนะรูปให้สวแล้วก็ให้ไปเติมสุขสันต์วันจันทร์อาทิตย์วันอังคาร
เออ แจกแจกรูป แจกรูป เนี่ยเหมือนดอกพลาสติกมากอ่ะ Eastern Blue น้องนี่ดอก Eastern Blue Right Bridge
เนี่ยดู อันนี้ก็เท่
ลัก Lady Van
นี่คือสีที่ชอบ
โอ้ ส้มถูกใจ
เนี่ยนะดอกไม้ไหว้ครูได้ส้มอย่างนี้นะ
World favorite จริง แต่มันไม่มีกลิ่นหอมไงไหว้เทพไม่ได้ อุ้ยนนดอกฟลอเรนนี่สวยมากเลยอ่ะ มันเป็นบานขึ้นอ่ะ Antarctica Fire Florence Dancing Queen โอ้โหแต่ละชื่อก็สวยนะคะทุกคน Love is all you need. อุ้ยใน Glass House มีอาหารนะคะ เป็นอาหารแบบทำสดนะ ไม่ใช่แบบ เป็นแบบ ที่ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟอะเป็นสั่งแล้วก็เขาเอามาให้หรือว่ารอรับไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ อืม
นี่มีผลไม้นะสตรอเบอรี่กินไหม
ไป เออสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สดปะเออสตรอเบอรี่สดๆเราได้มาแล้ว
ใช่
เห็น มันเห็น มันเห็นทุ่งทิวลิปด้านหลังไหม
เห็นสิ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
กันวิปครีมอื้อหือ อ้าว อืม ดอกไม้ธรรมชาติแต่มีคนเบื่อแล้ว มันเยอะเกินไปใช่ไหม มันเยอะเกินไป
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ ทำไมคนไม่เอาหมามาเดินเยอะกว่านี้
อยากดูหมาเหรอ เขากลัวหมาไปเหยียบทิวลิปไง
น้องชอบหมา
อืมแต่ก็ชอบหมา เขาไม่ให้ถ่ายโดรนเนาะ ถ้าแบบเป็นภาพมุมสูงมันน่าจะสวยนะนนท์เนาะ
อืม
อืม โอ้ ดอกทิวลิปสีแดงนี่คือแบบ ถูกต้อง ถูกต้องที่สุด เนี่ย ถูกต้องเลย ถูกต้อง ก็จะเป็นสวนเดินไป ไป main entrance อยู่ไหนเนาะ หลงจ้า หาทางออกไม่เจอ ซอยด้วย ซอยด้วย หาทางออกไม่เจอ ซอยด้วย ทางออกอยู่ไหนนะ น้องคนนี้เหมือนไข่ดาวเลย ไข่ดาว everywhere น้องไข่ดาว น้องไข่นุ้ย นี่
น้องไข่นุ้ย
ตอนนี้ปัญหาเกิดขึ้นกับเราสองคนแล้วนะคะ
ไม่ไม่เกิดขึ้นกับเราแค่คนเดียว
ใช่ค่ะ เราหาทางออกไม่เจอค่ะ
ห้ามพูดเท
เฮ้ย ทางนี้คุ้นๆ เราเดินกลับมาทางเดิมแล้วนนท์ใช่ป่ะ นี่คือสีชมพูที่เราถ่ายกันป่ะ
ใช่
แสดงว่าต้องเดินตรงไปตรงนั้นแล้วเลี้ยวขวาตรงนั้นแล้ว
นี่ไง
ในที่สุดเราก็หาทางออกเจอ เรากลับมาที่เดิมได้แล้ว Free map นะคะจำตรง free map ไว้จืดๆนี่ free map ก็ดีกับฝนตกเหรอวะมีเมฆอะตอนแรกพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนนี้ฝนจะตกก็นี่เครียดเลย แต่ก็มีเมฆแทน ไม่เป็นไร เรานั่งรอตรงนี้ไหมคะ ก็จะไปเข้าห้องน้ำที่ไปเข้าห้องน้ำด้วยกันค่ะ นี่ร้านของฝากนะคะไหนดูซิมีอะไรบ้าง มีร่มถุงมือ เนี่ยแหละ อ๋อ ไอ้ที่เบลจักรยานนิ่งๆอ่ะ ว้าว ทุกอย่างเป็นทิวลิปหมดเลย magnet magnet สวนที่นี่ สวย หมวกทิวลิป ทุกอย่างทิวลิปหมดเลย กรอบรูปทิวลิป ถุงเท้าทิวลิป ป้าอะไรหมวกทิวลิปเหรอ ฝากคนที่ร้านเหรอ
ไหนเองไหนเอง
ดอกใหญ่มากป้าเฮ้ยอันนี้สวย ช้อน ช้อนทิวลิป เนี่ยปากกา ปากกาทิวลิป
There are better pens over there.
Thank you.
<laughs>
กับปากกาเหมือนกัน
I'd rather get I'd rather get the little bike.
เออแกชอบเครื่องลายครามอย่างนี้มากกว่าว่ะ แก้วทิวลิป ที่วางแก้ว สวยนะ ซื้อนี้ละกันที่วางแก้ว กลับมาที่รถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปนะคะแถวๆนี้มันมีร้านอาหารที่อยู่ริมทะเลนะคะ ชื่อ Hippie Fish นะคะ ร้านน่ารักดีแกก็เลยกะว่าเออเดี๋ยวเราลองไปกินร้านนี้ดูก็เป็นแบบว่าอ่าเป็นร้านริมทะเลแล้วกันเนาะเป็นแบบเหมือนกับ feel แบบบางแสนพัทยาอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่แน่ใจนะว่าบาปไป ก็เดี๋ยวเราจะออกก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือ exit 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 ไปแล้วจ้าสวนดอกไม้ คือก็ว่า มันเป็นสวนดอกไม้ที่แบบเป็นสวนเป็นสวนอะแต่มันไม่ใช่ที่กัดอยากได้ที่กัดอยากได้อะคือทุ่งคืออันนั้นอะกัดต้องไปแบบไปฟาร์ม local ที่เขาปลูกซ้ายขวา แล้วเราไปยืนตรงกลางอะแล้วก็เป็นทุ่งไปหมด อันนั้นน่ะคือที่อยากได้ แต่ที่บอกว่าพอเราพูดว่าไปดูดอกไม้ไปดูดอกไม้อะพี่เขาก็จองสวนที่นี่มานะคะ ซึ่งที่นี่มันก็จะเป็นสวนแบบกระจุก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 ก็คือแต่งไว้ให้มาถ่ายรูปจริง ๆอะเออ ก็เป็นสวนถ่ายรูปจริง ๆนะคะ แต่ว่าที่เราอยากไปคือเราอยากไปทุ่งอย่างนั้นที่เป็นแบบ ปืดปืดปืดไปอะแล้วเรายืนอยู่ตรงกลาง อันนั้นคือที่อยากได้ ไม่เป็นไร ไว้โอกาสหน้า ถ้าได้มีโอกาสมาอีกนะคะ ก็คงจะ ไปตรงนั้นมากกว่านะ เป็นทะเลที่ไม่มีความสวยเลย หรือว่ามาผิดวันวะ ไม่เอา
ร้านเปิดเปล่า
ร้านเปิดอยู่ตรงนู้นชื่อ Hippie Fish เปิดอยู่ ทุกคนทะเลมันไม่สวยอะทะเลมันดำอะ โอ้ เข้าใจแล้วทำไมไม่มีใครมารีวิวร้านอาหารริมทะเลที่นี่เลยวะ ดูดิ นี่เป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นร้านอาหารเยอะๆอยู่ริมทะเลนะคะ การเลือกร้าน Hippie Fish เพราะว่ามันมีรีวิวแบบ สี่พันกว่า เอ้ยสามพันกว่าคนรีวิว แต่ร้านซ้ายขวาหน้าหลังแบบเจ็ดร้อยแปดร้อยเออก็อ่ะ เชื่อรีวิว นี่วัดดีมาก เดี๋ยวหาที่นั่งก่อน พนักงานร้านอยู่ไหนก่อน นี่ ร้านมันบรรยากาศดี หนุ่มก็หน้าตาดี สวยไหม สวย เออ เข้าใจยัง อยู่ในร้านแล้วนะคะ ร้านมันก็จะมีความแบบฮิปปี้ตามชื่อเลยนะคะ คือแบบ hip hip นะ แล้วก็น้ำเขาก็จะแบบมีทั้งแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็กัดอะโบบาอีกแล้ว คือกัดมาร้านนี้เพราะกัดเห็นมีเมนูหนึ่งที่เป็นหอยที่หนูชอบกินอะหอยแบบเนี้ย
นนท์ก็บอกกันแล้วว่าไปกินอีกร้านนะเขาก็แบบร้านนี้แหละ
แต่ แต่เมนู แต่เมนูนั้นมันคือเมนูดินเนอร์ ถ้าเกิดว่าตอนนี้เหมือนกับทุกร้านอะตอนนี้คือมันเป็นร้านใช่ไหมเขาก็จะขายแค่แซนด์วิชหรืออะไรพวกนี้คือ fries แต่ถ้าเป็นเมนูดินเนอร์อะต้องมากินตอนเย็น ไม่เป็นไร ร้านมันสวย อ่ะโอเค ร้านสวย
นู่น ไปถ่ายตรงนู้น นู่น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 
มีชะนีคนนึงนั่งอยู่ในรูนั้น
ไม่มี
มีอยู่ในแอ่งนั้นน่ะที่สวยอะมีอยู่คนนึงหนูเดินไปหนูโบะเขาแล้วแต่ตะกี้มันไม่สวย
โน้มาหมายถึงมุมนี้นะ
ไม่เป็นไรหรอก ก็เดี๋ยวเราเสร็จจากนี่นะคะเราก็จะขับรถเข้าไปที่อัมสเตอร์ดัมอีกรอบนึงแล้วเราก็จะไปเดินตรง street ตรงนั้นแหละเพราะว่าเดี๋ยวไปกินเฟรนช์ฟรายอีกรอบนึง
หาเฟรนช์ฟรายกินอีกเหรอ
แล้วก็พาไปอ่า ตอนนี้ตอนเย็นนัดร้านอาหารมิชลินสตาร์ไว้นะคะ อันนี้ burrata bowl ต้องต้อง
ยอดยอด
เทแล้วก็คลุก
คลุกเลยเหรอ
ทำเลยนนท์
เนี่ยแตงกวา
คลุกให้ด้วย
กินได้เลย
เลเล คันให้หน่อยเลยแบ่งเลเล
ก็ค่ะ เออ นี่ อันนี้คือเนื้อ
อาจารย์
สลัด
ไอ้แก้วผมผมเจ็บ
แป๊บนึง มันเป็นร้านอาหาร healthy
ได้นะคะ
อืม
มะนาวเป็นชิ้นเลยเว้ย
นี่ ทะเลสีอะไรก็ไม่รู้
อีกา กูเพิ่งเคยเห็นอีกา
ร้องแก๊ก
อยู่ริมทะเล สายเข้าเท้า
โอ้โหสายเข้าเท้าหนึบมาก ไปเดี๋ยวเข้าเมือง ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนพามาเที่ยวเบาๆไหน
ซองซองอ้วนมาก